พากันไปซะ พากันไป
ระวังให้ดีๆเนี่ยเขาบ่ผ่านมาเขาจะจอบด่าเฮา
ไล่เอาเวลาบ่โดน มาไล่หน้าบ้านนี่ล่ะ น้ำหมู่ ละบ้านเฮานี่ล่ะจ้านี่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อที่เขามา บ่มีหยังสิเว้าแล้วพี่น้องเนาะ หาหมออย่าสลาใจเด็ดขาด พากันไปซะ พากันแม่มื้ออื่นหนูสิพาไปหาหมอเออ คือมันแพ้อิหยังสักอย่างไปหาหมอเด้อ อย่าสลาใจเด้อพากันไปหา
โอ้ยหมายถึงว่า
ผู้ใหญ่บ้านบอกให้เฮ็ดก็เลยเฮ็ด
โอ้ยฟัง
ของไผสิ
มันผ่านหรือบ่ผ่านนั่นได้ความหมาย
ระวังให้
เฮ็ดผ่านเบิด
เฮาผู้รับผิดชอบ
ขอบคุณหลายๆ ไอ้ต่อก็บ่มีหยังเว้าหลายดอกพี่น้อง บ่มีหยังเว้าหลายดอก มีภูเขามาอีกบ่จะคนบ่พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน เจ้าค่าน้ำบ่ จักเอาเด้อบ่ได้เอากระเป๋ามา เศร้าเลยแม่นบ่ กินฝ่าทลายโจรเด้อเท่า
น่ะแต่เว้า
คิงห่มๆถ้าบ่ได้ไข้แน่มื้ออื่นหนูสิพาไปหาหมอ
บ่ผ่าน เฮ็ดแล้วบ่ได้กัน
โอ้ยอย่าลืมไปหาหมอเด้อแรงเลย ฝนตกอีกแท้มืดมาแล้วคน ฟ้าเหลี่ยมอยู่ฝนตกอีกบ่ได้ไปกรีดยางอีกแท้ ฟ้าทลายโจรอย่าถิ่ม ก็จัง ฟ้าก็สิมืดมาแรงฝนตกอีกคือเก่าแล้วมาคือเพิ่นนั่นล่ะ สิมีภูเขามาบ่บุมื้อนี้ ก็สิเฮ็ดบ่โดนดอก ประมาณ ขอไว้ก็ได้ตัว จักมื้อสองสามมื้อมันก็สิให้ตัวเออ จังเอาก็ได้ดอกคันบ่ทันมีนั่นจังให้มันก็ได้ สวัสดีจ้าไปเนาะที่เขามาทักทายยายต่อเนาะ เอาโน่หัวมวนกันนี่ล่ะ อยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้ำน้องล่ะ เอ้ยเฮงบ่มีภูเขามาอยู่
ทางห้องไว้เฮ็ดแล้วแล้วบ่เฮ็ดเห็นแม่ล่ะ
มาถามข่าวอัน พี่น้อง นลินใส่เสียงเอา
แล้วว่าไงดีๆเนี่ยเขาบ่ผ่านมาเขาจะสอบด่าเฮา
ฟ้าทะลายโจรอย่าถิ่ม จัง ฟ้าก็สิมืดมาแรงฝนตกอีกคือเก่าแล้วมัน ค่อยเข้าใจว่าสิได้คนละหมื่น
ลงลงเนี่ยมันตกลงมาตาม
ด้วยจ้าทุกคนที่เขามารับชม ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า สวัสดีจ้า บอกกะจังสันอะบอกน่วงหัวมวนบ้านเฮานั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเฮงบ่มีภูเขามาอยู่
ทางห้องไปเขาเฮ็ดแล้วแล้วบ่เฮ็ดเห็นแม่ล่ะ
มาถามข่าวอั่นพรมุ่งหมายจ้าโอ้ขอบคุณจ้า น้ำมู น่ะบ้านเฮานี่แหละจ้านี่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อที่เขามาถามข่าวบักเพชร
มีจริงไหมครับเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเขาหมดแล้วน่ะเฮ็ดแต่มื้อก่อน
เฮ็ดแล้ว ก็ไปแล้ว
บ่แม่นนี่
ย่างจังซี่ล่ะ
แต่ไม่ค่อยสอบว่าไผเวท
แต่กูเฮ็ดกูมันยังเข้าน่ะ มันจังได๋สิเข้าอีกนะคิดว่าน่ะนะ
อีกละมื้อแรงนี่
ไปปั่นร้านค้าอีกร้านค้าเขาก็ได้
แล้ว พากันไปเฮ็ดงานซะเด้อลูกเด้อ แค่นี้ละเด้อ ขอบคุณ ได้เอาเวลาบ่โดน มาเลยหน้าบ้านนี่ล่ะ จ้าทุกคนที่เขามารับชม ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า สวัสดีจ้า ที่พี่เตียน้องตัวนี่เขามาฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ติดตามก็ลดลงลดลงเนาะพี่น้อง เฮ็ดต่อกับฟ้าวๆอยู่กับฝนสิตกนี่ล่ะ ทางอยากเฮ็ดเนาะเฮ็ดเอาเวลานี่เด้อจ้า โอ้ยคือบ่มีจักคนเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดผู้เดียวเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ซอยเด้อมื้อนี้ แต่เว้าสู่พี่น้องฟังอยู่ดอก อันผู้ติดตาม สิว่าเป็นโควิดตัวคือบางส่ง เออ บ่มีหยังสิเว้าแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยเขามาจากคนบ่น้อ
ไปจากข้างไป
แม่ไว้น้ำปู แม่ได้ย่างมานี่ล่ะ
ไปอยู่พี่
จังน้อยแม่ก็เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะคือบ่ถึงครึ่งชั่วโมงแม่ก็สิลง
บัตรบักเปอร์
เอ็น ว่าฟ้าห้องเนาะ สวัสดีจ้ามีภูเขามาอีกบ่ขึ้นเสล่ะขึ้นน้ำโตบ่ เพิ่นขึ้นน้ำโตคือบ่ไปหาหมอเบิ่งเรื่องเป็นจังไดแต่ว่าขี้ฮ้อน สวัสดีจ้าสวัสดีสุผู้ทุกคนเด้อ ผู้ใดผ่านมาก็ทักทายนี่ได้อจ้าพี่น้อง
นั่นละ ความหมายสูระวังให้ดี ถ้ามันผ่านนั่นถ้าผู้ไปกลับกดซ้ำนี่เอาเย็นนี่ไปกดบ้างนี่
มันลงแล้วข่อยเฮ็ดก็มีแต่อยู่นี่
ฟ้าทะลายโจรอย่าถิ่ม จัง ฟ้าก็สิมืดมาแรงฝนตกอีกคือเก่าแล้วแม่มื้ออื่นหนูสิพาไปหาหมอเออ คือมันแพ้อีหยังสักอย่างไปหาหมอเด้อ อย่าสลาใจเด้อพากันไปหา ไล่เอาเวลาบ่โดน มาไล่หน้าบ้านนี่ล่ะ ทักทายแน่หัวแต่ลูกแต่หลาน เขามาทักทายนี่เด้อ นั่งอยากเว้าอยู่บักเปิดตอนนี้นี่ เออคือเก่งแต่ว่าเฮ็ดแนวนี่วะ บักกล้องคือสิไข่เนี่ยเลยเนาะกล้องขึ้นเสล่ะขึ้นน้ำโตบ่ เพิ่นขึ้นน้ำโตคือบ่ไปหาหมอเบิ่งเรื่องเป็นจังไดแต่ว่าขี้ฮ้อนล่ะพี่น้องเอ้ยติดแดงระยะต่อก็ลบแล้วล่ะ ติดแดง แต่ว่าขวดสุกแล้วเด้พี่น้องจังไดจังติดแดงก็งงอยู่เศร้าเลยแม่นบ่ กินฝ่าทลายโจรเด้อเท่า แม่ไว้น้ำปู แม่ได้ย่างมานี่ล่ะ จังน้อยแม่ก็เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะคือบ่ถึงครึ่งชั่วโมงแม่ก็สิลง
บัตรบักเปอร์
แต่
แต่กูเฮ็ดกูมันยังเข่าน่ะ มันยังเด้สิเข่าอีกนะคิดว่าน่ะนะ
นี่เด้อจ้า โอ้ยคือบ่มีจักคนเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดผู้เดียวเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ซอยเด้อมื้อนี้ เออ แม่ก็เป็นห่วงเนาะเฮ็ดงานก็ได้ บ่เฮาไว้ก่อนไปหาหมอซะก่อนเช้าแล้วจังไปเฮ็ดงานเด้อ เช้าต้องมั่นใจซะก่อน ข่อยเข้าใจว่าสิได้คนละหมื่น
ลงให้เพิ่นยามมันตกรถมาตาม
เออ